ค่ะบอส ได้ของแล้วค่ะ ถูกต้องค่ะไม่ผิดแน่ เดี๋ยวหนูรีบเอาไปให้นะคะบอส ได้ค่ะ เราเจอกันค่ะ ค่ะ จะระวังไม่ให้เสียหายค่ะ ได้เลยค่ะบอส
หยุด อย่าส่งเสียง อย่าสงสัยไม่งั้นเจอดีแน่
พี่ต้องการอะไร
เงิน เงิน ฉันต้องการเงิน ไม่มี อ๋อ เดี๋ยวนี้มันสังคมไร้เงินสดนี่หว่า เงินอยู่เนี่ยใช่ไหม0 บาท มีอะไรบ้างเนี่ย
ไม่มีเลยพี่ เงินเดือนยังไม่ออก
แล้วของมีค่าล่ะ เอากระเป๋ามา อย่าให้เสียเวลา เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
อ๋อ นั่นสลิม solar floodlight ของเลคิเซ่นะสิ มานี่ เดี๋ยวหนูให้ดู สว่างนานไม่ต้องจ่ายค่าไฟสักบาท
ไม่ต้องจ่ายค่าไฟสักบาท
ใช่โคตรคุ้มเลยพี่
Slim Solar Floodlight แสงชัดประหยัดจริง ติดนอกบ้านได้ไม่กังวล นอกจากนี้ยังมี LED Solar Street Light Galaxy มี Optical Lens ที่ให้แสงคมชัดมากขึ้น LED Solar Street Light Smart Sensor มีเซ็นเซอร์จับความสว่างและการเคลื่อนไหว ทั้งหมดนี้ไม่ต้องจ่ายค่าไฟซักบาท